ติดแบ็คลิสต์กู้ได้ไหม ต้องบอกก่อนนะคะทุกคนว่าตัวแบ็คลิสต์กับบูโรเนี่ยมันคือคนละตัวกันนะคะบูโรความหมายก็คือเหมือน statement ของเราเนี่ยบอกว่าเรามีทั้งหมดกี่บัญชี มีการเดินบัญชีเป็นยังไงบ้าง จ่ายช้าจ่ายเร็ว แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวแบ็คลิสต์ความหมายก็คือว่ามันจะมีทั้งหมด 5 step นะคะ step แรกถ้าคุณผ่อนล่าช้าไม่เกิน 30 วัน อันนี้ไม่ได้เรียกว่าเป็นการผ่อนล่าช้านะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ 2 ถ้า 30 วันผ่อนล่าช้า ในระยะเวลาไม่เกิน 6 เดือนทำได้ 1 ครั้งค่ะ ยังไม่ถือว่าติดแบ็คลิสต์อันนี้ยื่นกู้ตามปกติได้เลย step ที่ 3 ถ้าผ่อนล่าช้า 60 วัน อันเนี้ยไม่ได้ติดแบ็คลิสต์แต่กู้ไม่ผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องไปปิดบัญชีนี้มาก่อน แล้วค่อยมาทำการยื่นกู้ เว้นระยะเวลาไปสัก 1 ปีสำหรับธอส.แต่ถ้าเป็นแบงก์อื่นต้อง 3 ปีค่ะ step ที่ 4 ก็คือถ้าผ่อนล่าช้า 90 วัน อันนี้เรียกติดแบ็คลิสต์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำการปิดบัญชีแล้วเว้นไว้ 2 ปีสำหรับธอส.และ 3 ปีสำหรับแบงก์อื่นๆนะคะ step ที่ 5 ก็คือถ้ามันเกิน 90 วันไปนะคะ อันนี้เรียกว่าผ่านไปยาวๆนะคะ ก็ไปทำการปรับโครงสร้างหนี้ก่อนนะคะ เราก็ทำ step เดียวกันกับตัว 90 วันเลย คือต้องเว้น 3 ปีเท่านั้นนะคะ ถึงจะทำการยื่นกู้ได้ ถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ